ครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องภูเชเนลนะครับ <coughs> วันนี้ก็ตามสัญญานะครับผมจะมาเล่นเกม Roblox ให้ดูกันนะครับ <coughs> เพราะว่า ด้วยกันนะครับ <coughs> วันตามตอนเลยนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมก็เหมือนจะไข้ๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำให้สัญญาคำขอเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ เฮ้ย ไม่ทัน โอ้โหค้างได้ เพียงแต่แรกแล้วเดี๋ยวผมก็จะแต่งตัว ให้ดูนะครับ คือตอนนี้นะครับเราก็ นับแบบนี้เดี๋ยวผมจะ แบบนี้พลางก่อน นี่ครับแบบนี้ Wonder Skill My Class Skill ตอนนี้ผมก็อารมณ์ดีนะครับ เพราะเมื่อกี้ ก่อนอารมณ์ไม่ค่อยดี นำนะครับ รอข้อแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องสงสัยว่าทำไมผมเงียบ เล่นกล่อง เข้านี่ นี่อีกที พอเราทำท่าจะออกมันก็ให้มา เลยโอเคตัวมีตัวอะไรใหม่บ้างนะครับ <coughs> ว่าทำไงนะทุกคน อะไรไม่ทันเปลี่ยนจอโอ้ my god อุ้ยเป็นโจเดี๋ยวผมจะเล่นทีละตัวเลยครับตัวแรกที่ผมจะเล่นก็คือตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะตัวนี้ผมจำได้ผมเคยเล่นแต่ไม่เคยทำให้ ตกใจหมดทุกคน <coughs> ก็เป็นว่าเราไปเล่นสามสิบคนก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะไปเล่นสามสิบคนพลางก่อนนะครับ คือผมก็ชอบเล่นแบบนี้นะครับ โอเคครับนั่นแหละมันมีกล่องเหมือนเป็นกล่องอะไรด้วยนะ มันมีตัวกวางตัวนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าตัวกวางตัวนี้มันทำยังไงนะครับ ก็เลยตามสเต็ป เด็กไทยขอบผล ชงชงชิงชง ชิงช่องช่องช่องทิ้ง โอเคครับ ลองใช้สูตรเดิมดิ ได้ไหม อ๋อเข้าแล้วเออสูตรเดิมทำได้จริงนะครับลองไปทำกันดูนะครับ คุณนำถ้าจะเอาแต่กูก็กลับเข้ามาเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตัวลาย เดี๋ยว เดี๋ยวดาบ โอเคโอเคโอเคได้ โอ้ ซื้อดาบยี่สิบแล้วก็ซื้อบล็อก โอเคซื้อบล็อกมายี่สิบสี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกบล็อกบล็อก ตามจริงผมจะแบบไปก่อนนะครับแต่ มันไม่มีใครกัน อันนี้ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ อย่างแรกเลยครับเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน งั้นเดี๋ยวเราจะตายอย่างงู เออเฮ้ยก็ตายเฮ้ยเพื่อนต่อบล็อกกันดีๆดิ ฮึบ what the skill my class skill ฮ่าฮ่ายมตามมาเริ่มลุม คิวิดียมตามมาบูไม่ลงมาดีป้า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  ทุกคน โอเคพร้อมเลย ปีป้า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  เจ้าเจ้าเจ้ามาลงมาลงมาปีป้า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  ป้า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  อ่า โอเคเอาใหม่ เอาใหม่นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเอาบล็อกเลย อันนี้เราจะไปสู้แล้วครับ โอเคครับคือรอบนี้ผมจะไปเก็บ emerald นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเก็บ emerald ยากหน่อยนะครับแต่ผมก็ไม่ยอมอ่ะ เอายังไงผมก็ต้องได้ ไม่มีทางยอมแพ้ ผมน่าจะหัวร้อนมากเลยนะครับ ดูจาก ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ ผมอยากรู้อย่างหนึ่ง ผมจำได้อย่างอย่างเลยนี่มันใช้สามไม่เล่าแล้วมันราคาถูกแล้วมันน่าจะมี skill ที่ผมพอจำได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแอบเอา emerald มาสักสามเม็ดพอแล้วผมก็จะ โอ พี เลยนะครับขนาดไม่มีชุดเกราะมันก็จะ โอ พี มากๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันยึดตรงนั้นไว้นะครับ โอเคอ๋อมันยังควาย ยังยัง ว้า จะแอบไปขโมย emerald สักหนึ่งเม็ด คนนั้น อย่าขโมยนะ ถ้าขโมยกูเซ็งเป็ดเลย โหก็แล้วกันไอ้พวกโง่ฮ่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหาย แหงกูจะแตกไอ้สัตว์เอ้ย ชิบหาย ตาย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  เพื่อนกูไปก่อนแล้ว ตั้งหนึ่งเม็ดกูเก็บไว้ก่อนก็ได้ เพื่อนไว้ด้วย กูได้ไปสองเม็ดแล้วเหลืออีกหนึ่งเม็ดสี่สาม เฮ้ยเอ้ย ชิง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  โอเคหนึ่งเม็ดแล้ว เข้ามันเข้ามันก่อน มันจะฆ่าเราแล้วน้องกด อ้า เรานี่กดจริงเลย ซื้อดาบมีดไปแม่งเลย ไปทางนี้เลย กูมาด้วยความโกรธและความเกลียดชัง เพื่อนกูมาด้วยความโกรธและความเกลียด แต่คู่เพื่อน โอเคเริ่มนี้นะครับ โอ้โหมันจะไม่ให้กูพักเลยนะ โอเคโอเคผมว่าตอนนี้ ของน้องเอายังมี โอเคโอเคโอเค เรายังพอมีเวลาไป ไม่ทางไงน้องพี่ขอนะน้อง ขอนะ อืมคนเดียว ขอนะเฮ้ย ไม่มีทาง ฮะ มันก็น่าจะมีได้แล้วนะ ซื้อ ก่อนแล้วก็ซื้อบล็อก แล้วไปเลย ซื้อดาบไม่ได้ด้วยนะสามเอเมโลเอง อย่างน้อยๆก็ขอเอเมโลเถอะ น้องกำลังอัดคลิปอยู่ครับน้องกำลังอัดคลิปอยู่ อัดคลิป YouTube ครับ ตอนนี้น้องสัญญาลงคลิปไปว่าน้องจะอัดคลิป ไอ้ยาบูดปันนี้น้องอัดคลิปจริงๆไม่ได้อัดเล่นนะ อ้าว มีอย่าปูดหัวเจนะ ไอ้ล่าที่น้องกำลังอัดคลิปอยู่ แม่ ไม่น่านะ <laughs> โอเคน้องไม่ได้สนใจกลองเลยนะไม่รู้ว่ากลองจะเป็นยังไงน้องก็ต้องไปดู ตอนที่น้องมานี่ บอกน้องไอ้นี่น้องอัดจริงจังเลย น้องไม่ได้ น้องบอกไว้หน้าแหละแต่น้องก็ลืมตัวก็เลยเพิ่งมาอัด ตอนไม่ป้าน้องก็จะไปอัดไหมโอ้ยอุ้ยเหลือยี่สิบเก้าบล็อกอะ โอเคเพื่อน สอง ไอเวน เอ้ยชิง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  น้องไม่เคยได้เมโลเลยอ่ะ มีเสียงหนังนะ เย็นนะไม่เย็น เย็นเรางูมาเรา โอเคจะฟาร์มของไงได้ของไหนเลยที่น้องก็จะซื้อสุดเกราะ กับดาบสองร้อยเยนคืออะไรวะ บาก็มันไม่จริง ซื้อเนี่ย ซื้อบล็อกดีกว่าถ้าไม่เอาบล็อกเราก็อยู่ไม่ได้ ตอนที่เราจะต่อหนีมันก็ไม่มี นี่แหละคือบอกไว้แล้วว่าบล็อกสำคัญที่สุดก่อนนะครับนี่ไง เนี่ยจะไม่บล็อกสำคัญได้ไง จะบล็อกสำคัญได้ไง ก็บล็อกมันสำคัญนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว นั่นไง ฉันเจอแกแล้ว แกไม่รอดแน่ชิงชังชังชังชิงชังชังชัง เอ เอฟ เค ก็ตายดิครับ No ตายแบบนี้ตายตายตาย ตายให้กูเถอะ โอเคโอเคโอเคได้โอเคนี่ขอเถอะ ขอเถอะ ไม่ตายอีก มันถอดใจเดี๋ยว เดี๋ยวมัน ยังไม่ได้ความ ท้อใจก่อนเลย ต้องไปเอามาให้อีก ทำอะไรเป็นมั่งสร้างกำแพงมาทำไมเนี่ย โอเคเอาไป ไปเอาให้มันอ่ะ เราสำนึกบุญคุณแล้วไหม เอออ่ะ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 หยุดหยุด โอเคได้มาไปละ โอเค ไปกันต่อ คือมันยังไม่ เกือบนะ เอ้ยโอ้โห เพื่อนเวนเอ้ย ใจมึงทำมาจากอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่า อ่าจริงๆด้วย ใจเรานี่นะ ขอพลังดูดเลือดได้ไหมครับ ขอเอ้ย ตามตามคำขอแบบนี้ก็สวยสิครับ ไปเลย <laughs> แกไม่รอดแน่ หลังจากนี้ แกไม่รอดแน่ ปิ้ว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  ฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ สุพวกบัดซบ แกทำฉันก่อน คนชั่วเนอะ ไม่มีทางได้กินข้าวแล้ว
กันเซ็ง
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง จะได้เพื่อนผมอยากได้ครับ อะไรที่ผมอยากได้ผมก็ต้องได้ครับ ไม่มีทาง ขอสักหนึ่งเม็ดเถอะครับ เงินมาแล้ว ทาเบดาบาทาบาทีอาบาทีคา เฮ้ยผมไปแล้ว จังหวะนี้ผมไม่อยู่แล้วครับ ได้ไปสามไม่จุกๆครับ ไม่ตายนะ ไม่เอานะโอเคไอ้นี่ขอก่อนเลย no จุดเพื่อนเราเพื่อนกัน มันในใจมันบอกว่าเราไม่ใช่เพื่อนกัน เรามันศัตรูกัน ในใจผม แป๊บเดียว ขอคลิปเสร็จก่อน ลองอัดคลิปเสร็จหนึ่งให้เลยครับ โอเคสุ่มเอ้ยใช่สุ่มดิ โอเคเอาดาบมา เอ้ยเดี๋ยวพูดทำไม เอ้ยไม่เอาพลังเงิน เดี๋ยวพลังเงินก็ดีนะมันจะได้ดอกเอเมอรัลด์ให้เราด้วย เอานี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วก็อีกค่าเนี่ย เอาแจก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 เอาเอาใครเอา ผมจำได้ว่ามันมี skill อยู่ skill เนี่ย อ๋อไม่มีเหรอ skill เนี่ยอ๋ออันนี้ไม่มีแต่มันตีแรงมากเลยเนาะ แต่พูดเรื่อง ไอ้นั้นไม่ได้เลยเนาะของเขาตีแรงเนาะ เออนี่ ซื้อจนแบบ โอ้ย มัน จะฆ่าผม เอ้ย สุ่มไม่ได้ทำไมวะนี่ดู น้ำมันไฟได้เวลาแก้แค้น นี่ไงผมว่าแล้วขอโทษด้วยนะทุกคนเมื่อกี้เฮ้ยเอามา เพื่อนเราขอนะเพื่อนเราเอายามิเอายามิ ต้องเอายามิจริง ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปใหม่นะครับ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย